ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit ค่ะ วันนี้พาคุณมาดู Asset อีกประเภทหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีความ flexible มาก ๆ เลย เพราะว่าซื้อหนึ่งหลังนะ คุณสามารถมีออฟฟิศ มีสำนักงานส่วนตัวก็ได้ แล้วก็ใช้อยู่อาศัยอย่างสะดวกสบายได้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้เรามาอยู่ที่ T ห้าสิบเก้า westgate ค่ะ ที่นี่เป็น Premium Home Office ที่อยู่ในตำแหน่งอยู่ใน location ที่ดีมาก ๆ เพราะว่าคุณดูสิเนี่ย ด้านหน้าโครงการอยู่ติดถนนใหญ่รัตนาธิเบศร์ค่ะ แล้วถ้ามองไปทางด้านซ้ายนิดนึงนะ ห่างไปสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ก็คือสถานีสามแยกบางใหญ่ของรถไฟฟ้าสายสีม่วง เดินทางสะดวกมากเลยทีเดียว ยังไม่พอค่ะ ขยับไปอีกนิดนึงก็คือสามแยกบางใหญ่ เป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญมากเลยนะ ของถนนรัตนาธิเบศร์ไปเชื่อมต่อกับถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกอนาคตค่ะคุณ อีกไม่นานอย่างแน่นอน มอเตอร์เวย์สายใหม่ บางใหญ่กาญจนบุรี ก็มาเชื่อมต่อตรงแยกนี้ด้วยเหมือนกัน นี่ไง นี่คือศักยภาพของพื้นที่บริเวณนี้ ที่การเจริญเติบโตจะต้องสูงอย่างมากๆ ไม่ต้องดูที่ไหนไกลค่ะ เซ็นทรัล westgate มาแล้ว อีเกียมาแล้ว โรงพยาบาลขนาดใหญ่มาแล้ว ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อื่นๆ ก็มีกันครบ เป็นชุมชนที่ใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นศูนย์รวมของระบบขนส่งมวลชนด้วย สุดยอดจริงๆสำหรับทำเล เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในว่าโฮมออฟฟิศหลังใหม่ของคุณเนี่ย มันดีมากๆเลยทีเดียว ด้านหน้าที่คุณเห็นเป็นกระจกเนี่ย เป็น laminate glass นะคะ เป็นกระจกนิรภัยที่ตึกสูงๆเนี่ยเขานิยมใช้กัน เพราะว่ามันแข็งแรง มันทนทาน ทนแรงลมได้สูง แล้วก็เวลาเกิดความเสียหายแตกเนี่ย มันจะไม่ร่วงลงมาข้างล่างทำให้เกิดอันตราย กรองแสง ยู วี ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรองความร้อนได้ด้วย นี่คือ Premium Home Office ที่มีความสูง ห้า ชั้นนะคะ
Layout พื้นที่ด้านในนะคะ อย่างที่บอกเขาจะให้เป็น Open Plan เลยนะ เพื่อที่ว่าเวลาที่คุณเข้ามาทำธุรกิจเข้ามาอยู่อาศัยเนี่ย คุณสามารถจัดตกแต่งปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้งานได้อย่างสะดวก เป็นโอกาสที่ดีด้วย เพราะโครงการก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษเตรียมไว้ให้ คุณต้องลองเข้ามาดูค่ะ ไม่แน่นะ Premium Home Office ที่นี่อาจจะเป็นออฟฟิศใหม่ เป็นสำนักงานส่วนตัวแห่งใหม่ของคุณก็ได้ T ห้าสิบเก้า westgate อย่าลืมแวะเข้ามาดูนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ